ขังลูกไว้ในกรง รับไม่ได้เป็นออทิสติก เมื่อคืนวันอังคารเจ้าหน้าที่ตำรวจจากอนาไฮม์ได้ไปยังบ้านหลังหนึ่งหลังได้รับแจ้งว่ามีเด็กถูกขังไว้ในกรง เด็กชายวัย สิบสอง ปีเป็นออทิสติกอย่างรุนแรง จนไม่สามารถสื่อสาร ส่งผลให้น้องมีความหงุดหงิดและมักจะควบคุมตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ของเขากล่าวว่า พวกเขาขังลูกไว้ในกรงเพื่อความปลอดภัยของเด็กและลูกอีกสองคนจากความเกรี้ยวกราดที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆของลูก ในกรงประกอบไปด้วยที่นอนที่วางอยู่บนพื้น และพื้นที่กว้างขวางพอที่เด็กจะไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างทรมานมากนัก ทว่าพ่อแม่คู่นี้กลับให้การไม่ตรงกันว่าได้ขังลูกในกรงมาแล้วนานแค่ไหน ขณะเดียวกันเด็กชายมีร่างกายสะอาดสะอ้านแข็งแรงดี ลูกๆทั้งสามของผู้ปกครองคู่นี้ได้ถูกย้ายไปฝากไว้ที่สถานดูแล ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำการสืบสวน ขณะนี้พ่อแม่คู่นี้ถูกฝากขังในข้อหาทารุณกรรมและกักขังเด็ก คุณคิดว่าเหตุผลของพ่อแม่คู่นี้เชื่อถือได้หรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ